บริษัท CPS Machine Group Holding จำกัดมหาชน ผู้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญของรถยนต์รายใหญ่ ประกาศเตรียมขายหุ้น IPO เข้าเซ็ตรองรับการขยายธุรกิจ จากการเปิดเสรีอาเซียน หรือ AEC นายจักรมล ผาสุกวนิชประธานคณะกรรมการบริษัท CPS Machine Group Holding จำกัดมหาชน กล่าวว่า ในฐานะที่ได้ทำงานด้านนโยบายอุตสาหกรรมและการลงทุนของประเทศมาโดยตลอด และได้เล็งเห็นถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง บริษัทเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิก ด้านการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ และมีผู้บริหารที่มีประสบการณ์ด้านการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในระดับนานาชาติมาอย่างยาวนานกว่า 40 ปี และได้รับการยอมรับอย่างสูง ทั้งในด้านเทคโนโลยี โนว์ฮาวระดับสากลและคุณภาพของสินค้าและบริการที่ดีและจากการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะมีการขยายตัวของความต้องการในอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งจากผู้บริโภคเอง หรือทั้งในเชิงพาณิชย์เอง ก็มากขึ้นเช่นกัน ทางบริษัทจึงเตรียมการรองรับการขยายออเดอร์ ที่เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ บริษัทจึงได้แปรสภาพเป็นมหาชน และเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 1,426 ล้านบาท โดยมีที่ปรึกษาทางการเงินคือ บมจ.หลักทรัพย์บัวหลวง ซึ่งบริษัทจะเสนอขายหุ้นสามัญรวมทั้งสิ้น 357 ล้านหุ้น ซึ่งมีราคาพาหุ้นละ 1 บาท ให้กับนักลงทุนสถาบันและนักลงทุนทั่วไป เพื่อรองรับการขยายโครงการต่างๆของลูกค้าใหม่และลูกค้าเดิม รวมถึงนำไปชำระคืนเงินกู้ยืม โดยบริษัทได้แต่งตั้งบมจ.หลักทรัพย์บัวหลวงและบมจ.หลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายในการเสนอขายหุ้น IPO ในครั้งนี้